โอ้ตอนนี้คุณนิวกำลังพาดิฉันมุ่งหน้าไปที่ศูนย์สิริกิติ์ค่ะ คุณผู้ชม แต่ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ คุณนิวคือมีเขาไปดูงานนะเขาไปดูงาน คืองานเนี้ยคือสำหรับคนที่อยากหาอะไรคุณ โรงงานหาผลิตภัณฑ์
ใช่
ไม่ต้องไปถึงจีนแล้วจ้า เพราะตอนนี้ค่ะ งานเหล่านี้จีนก็คือยกมาที่เมืองไทย และทางบริษัทที่จีนเนี่ยก็คือเชิญคุณนิวเขาไปนะคะ วันนี้งานอะไรอะคะคุณ
InfoComm Asia สองพันยี่สิบสี่ จ้า
และงานนี้นะคะก็คือจัดวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะ ประมาณ สาม วันเนาะแล้วก็วันนี้เราเคลียร์เคลียร์คิวงานก่อนแล้วก็ไปเลยนะคะ คือตั้งใจไปเดี๋ยววันนี้คุณนิวจะได้อะไรบ้างแล้วก็ดูกันก่อน วันนี้เราจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูกันค่ะ มาถึงแล้วเดินกันมาเกือบแบบว่านานต้องบอกว่าที่ศูนย์สิริกิติ์เนี่ยจะมีงานตลอดเวลาเนาะแล้วก็ยังไงคุณเขาจะมีการคือถ้ามันเป็น partner กันอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ เขาจะมีการส่งข้อมูลหาทางอีเมลตลอด
เขาจะส่งอีเมล เออ ส่งข้อมูลทางอีเมลให้ตลอดนะคะ
Register กันก่อน
โอ้โหมาแล้ว โอเคไปเริ่มเลย อันนี้ผู้ช่วยคุณนิวนะคะ สวัสดีค่ะ ไปค่ะ คุณค่ะแล้วก็ในงานต้องบอกว่าคือคนเยอะมากๆ แล้วก็เป็นทั้งคือ feel เจ้าของธุรกิจแล้วก็ซัพพลายเออร์ต่างๆ ที่อยู่จากจีนนะคะ มารวมตัวกันที่นี่แล้วค่ะ แล้วมีเฉพาะเมืองจีนเหรอที่มาจัดบูธที่นี่
ไม่ค่ะ ก็คือเป็นเอเชียเนาะ เอเชียก็ทุกๆประเทศเลยที่อยู่ในเอเชีย อย่างเช่นเกาหลีก็มีมีบางบูธที่เป็นเกาหลีมาเดี๋ยว
เออจริง
เดี๋ยวจะพาไปชม แต่ว่า partner เราคือ China
ใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะแอบไปดู partner
ยี่สิบกว่าโรงงานมะ
เราที่เราซื้อขายกับเขามาสิบกว่าปี ดูซิว่าเขาจำเราได้ไหม นี่เป็นนวัตกรรมใหม่เลย ก็คือดูสังเกตจอไหมคะ จะพับตรงได้แล้วก็พับไปด้าน เก้าสิบ องศาได้ เขาจะมีรีโมทเลยนะ เป็นรีโมทคอนโทรลนะ ทั้งจอแล้วก็แล้วก็ขา เห็นสังเกตที่จอไหม มันจะเคลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ เทคโนโลยีเมืองจีนเขาไปไกลแล้วนะล้ำ
กว่าเรา
ล้ำกว่าเราเยอะมาก ที่
เทคโนโลยียังไงคุณ
เขาล้ำไปกว่าเรานี่เป็นจอ แอล อี ดี ที่เป็นที่เป็น outdoor นะคะ ที่เป็น outdoor ภาพเขาจะคมชัดมาก เมืองจีนเขาจะเทคโนโลยีล้ำกว่าเราไป สองถึงสามปีข้างหน้าเลย เดี๋ยวไปดูบูธต่อไป เออ
ขายดีรุ่นนี้คือขายดีใช่ไหมคะคุณนิว
รุ่นนี้คือเป็นแบบเรียบหรูดูแพง
เออ
ราคาราคาก็แรงอยู่
ราคาแรงอยู่แต่คุณนิวมี
แต่เรา มีแบบราคาไม่แรง
โอเค
จะเป็นคล้ายๆแบบ
คุณนิวอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้จะเป็นตู้ kiosk อะค่ะ เหมือนเวลาที่แบบว่าเรามีเอ่อไฟล์แล้วเราก็ใช้แฟลชไดรฟ์เสียบ แล้วมันก็จะ run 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 ที่เราสิ่งที่เราอยากจะเล่นได้เลยจอที่จอที่เป็นแบบสื่อโฆษณา มันมันจะต่างกับจอแบบทีวีในบ้านหรือว่าทีวีที่อยู่ตามโรงพยาบาล
ใช้ในชีวิตประจำวัน
คือมันจะเป็นเกี่ยวกับสื่อโฆษณาทั้งนั้นเลย อันนี้ก็จะเป็นงานที่เขาจะมาอบรมนะคะสัมมนา แต่ว่าอันนี้ต้อง register มาล่วงหน้านะว่าจะมีใครเข้ามาอบรมสัมมนากี่คนช่วงเวลากี่โมง เขาก็จะมีจะอธิบายสินค้าของเขาให้ฟัง
For what what the, the product we showcase here. Okay.
แล้วที่โรงงานคุณยูสามารถสั่งให้ได้ไหมคะอะไรแบบนี้
ได้หมดค่ะ
เออสั่งได้หมดเลย
สั่งทำได้หมดเลยค่ะ เพราะว่าเรามี partner อยู่หลายบริษัทมาก